ขึ้นเลย
เหี้ย
โอ้ด็อกเตอร์เช้าเลยติดตั้งกล้อง
อยู่ไหน
อยู่บ้านมัน
ยังไม่กลับเหรอ
ไม่ใช่ ให้ดูหน้าจออยู่ วี เค เด้งขึ้นมา
ชิบหาย
อ่ะมาละอ่ะวีคง วี เค กันแล้ว อ่ะต้องเหยียบมาใกล้ๆกันเดี๋ยวกล้องมันบัง
โอเค
อ่ะโอเค
โอเคเริ่มเลยสวัสดีก่อน
โชว์โชว์กล้อง
สวัสดีครับอ้าว
สวัสดีกันเลยฮะ
สวัสดีครับผมเซลโอ๊ตนะครับ เอ่อเป็นผู้ดูแลแอปนะครับ
แอปต้าหัวไทยแลนด์ครับ
แอปต้าหัวไทยแลนด์นะครับ
สวัสดีครับส่วนผมเซลจิ๊บนะครับเป็นคนดูแลทางลูกค้าภาคตะวันออกตะวันตกภาคใต้แล้วก็ภาคกลางนะครับ
ประกาศ
สนใจสินค้าหรือว่าอยากสอบถามปัญหาก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ นะครับ
แจกเบอร์ไปแล้ว
อ่าแจกเบอร์เลย โอเควันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง กล้องวงจรของตัว Wi-Fi นะครับเป็นตัว iMO เป็นแบรนด์ iMO นะครับ จะมาพูดอยู่สองรุ่นในวันนี้นะครับของผมจะแนะนำเป็นรุ่น Turret นะครับ ไอ พี ซี ที สองหก อี นะครับ
ส่วนของผมก็จะเป็นเป็นรุ่น
อันนี้ครับ
LOOC นะครับ ไอ พี ซี ขีดเอ่อ ซี ยี่สิบหก อี นะครับเป็นรุ่นนี้
รุ่นนี้ครับ
เอ่อรุ่นนี้ก็จะเป็นความละเอียดสองล้านนะครับแล้วก็ เอ่อรองรับเมมได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก เอ่อสามารถคุยโต้ตอบได้ two way talk นะครับแล้วก็ เอ่อ iMO ของเราเนี่ยจะ เอ่อรองรับ Wi-Fi คลื่นเดียวนะครับก็เป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ เอ่อกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า นะครับถ้าแนะนำก็เอ่ออยากให้ติดเป็นภายในนะครับเพราะว่าโดนละอองละอองน้ำได้นิดหน่อยนะครับ อืม
ตัวนี้เป็นหกสิบหกนะ
แล้วก็ระยะ ไอ อาร์ จะเป็น เอ่อสิบเมตรนะครับเอ่อฟังก์ชันเด่นๆก็คือมีเป็นฟังก์ชัน พี ไอ อาร์ นะครับเป็น ตัวนี้ มีเป็น พี ไอ อาร์ พี ไอ อาร์ ก็คือเป็น เอ่อสามารถตรวจจับคลื่นอินฟราเรดความร้อนของร่างกายมนุษย์ได้นะครับสิ่งมีชีวิตต่างๆครับ
อ่า
ครับฟังก์ชันหลักๆก็จะมีประมาณนี้
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
สักครู่นะครับ
โอเคปิดเสียงไว้แล้วฮะอ่าต่อได้เลยฮะ
อ่าแล้วก็จะมีเป็นเอ่อไซเรนนะครับมีเอ่อส่งเสียงเมื่อมีเวลามีมีผู้บุกรุกหรือเอ่อมีสิ่งปกติเอ่อผิดปกตินะครับแล้วก็มีเป็นไฟ strobe light ข้างหน้าก็คือเป็นตัวนี้
อ่าตกไลท์สองดวง
เอ่อที่มีไฟสีเขียวส่องอยู่ข้างหน้านะครับ โอเค เอ่องั้นเป็นรุ่นต่อไปเลยผมหมดละ
ก็ตัวนี้นะครับในระยะมองเห็นตอนกลางคืนจะอยู่ที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ
สิบเมตรนะครับ
อ่า ส่วนตัวของผมก็เป็น Turret นะครับ เป็น ที ยี่สิบหก อี นะครับ ความละเอียดก็ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ระยะอินฟราเรดมองเห็นตอนกลางคืนก็อยู่ที่ สามสิบ เมตร
ไฟเสียเลย
ฟังก์ชัน ฮะ
ช่องเสีย เปลี่ยนช่อง
ช่องไหน
เปลี่ยนช่องเสียบ ช่องเสียบไฟ ช่องเสียบเปลี่ยนช่องเสียบไฟ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันไม่พร้อมนิดนึง
อ่า ครับแล้ว แล้วไฟไม่มา
ไม่ติดคือกัน
ยังเห็นชัดอยู่ไหมฮะ ถ้ายังชัดอยู่ก็ไม่เป็นไร พูดต่อไป
อ่ะ
ก็ตัวนี้เป็น Turret สองล้านพิกเซลนะครับ ระยะอินฟราเรดมองเห็นตอนกลางคืน ภาพชัดอยู่ที่ สามสิบ เมตร ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันของเรื่อง Two Way Talk นะครับ ก็คือพูดโต้ตอบหน้ากล้องได้เลย ผ่านแอปก็ได้ ตัวนี้จับ Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ ตัว iMO ทุกรุ่นก็จะเป็นคลื่น สองจุดสี่ นะครับ ทั้งหมด
ครับ
อ่า ส่วนตัวเนี้ยเด่นก็คือความจุฮาร์ดดิสก์จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตัวนี้
กันน้ำกันฝน
อ่า กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็จะแนะนำติดภายในตัวบ้านนะครับ indoor นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนทรงโดม ไอ พี นะครับ แต่ว่าจะมีลูกเล่นเยอะ ฟังก์ชันเยอะ เช่นการตรวจจับมนุษย์ ตรวจจับความร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวแจ้งเตือน ตรวจจับแจ้งเตือนเหมือนอะไร เหมือนมนุษย์ ร่างกายมนุษย์ผ่านหน้ากล้องก็ตัวนี้จะมี ถ้าเกิดเรา add manual เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ก็คือเราจะทำงานตามแบบ auto ที่เราเซตไว้ ก็ตัวนี้เวลามันจับคนปุ๊บ มันก็จะ detect เข้าตัวแอป แล้วก็จะมีไฟ strobe light นะครับ ขึ้นเป็นรูปยิ้มนะครับ มองดีๆ อ่า มันจะขึ้น แล้วก็พร้อมฟังก์ชันเสริม เราก็สามารถ alarm ได้ด้วย ในตอนที่มันจับจับคนปุ๊บว่าอะไรผ่านหน้ากล้อง มันจะมีแสงขึ้น แล้วก็จะตัวตัว strobe light ทำงานปุ๊บ แล้วก็จะมีเสียงไซเรนด้วย เราสามารถตั้งเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อืม
ครับ
แล้วก็อะไรนะ two way talk
Two Way Talk เหมือนกันเลย
แล้วก็ไซเรน แล้วก็ strobe light ตัวนี้ก็ราคาอยู่พันต้นนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมาแนะนำประมาณนี้ ส่วนวิธีการ add หรือสมัคร account ใช้งานครั้งแรกก็เดี๋ยวเรามาทำให้ดูพร้อมกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนดูก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เรา
ต่อไปก็ขอพูดพูดนิดนึงนะครับ เออ
อ่ะ
ส่วนตัวแอปต้าหัวไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้มีมีการปิดปรับปรุงประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับทำการ เอ่อช่องทางติดต่อด้านอื่นนะครับ ก็จะมีเป็น ไลน์ แอด Usupply นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็เป็น iSmart Usupply เบอร์โทรร้าน iSmart บ้านหม้อก็จะเป็น ศูนย์ สอง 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 ห้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ถ้าเป็นบริษัท Usupply สาขาใหญ่เลยก็จะเป็น ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า นะครับ หรือ เจ็ด หก แล้วก็มีช่องทางสั่งซื้อก็จะเป็น เอ่อ Shopee Shopee นะครับ
Shopee Official Store
ก็จะเป็น Usupply Official Store นะครับ
อ่า แล้วก็
แล้วก็มี www เว็บไซต์นะครับ
เว็บไซต์นะครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท Usupply co th
อ่า
เอ่อถ้าติดต่อไม่ได้ก็สามารถติดต่อเอ่อผู้ดูแลแอปพลิเคชันแอปต้าหัวไทยแลนด์โดยตรงได้นะครับ
อ่า ทุก ทุกช่องทางที่แนะนำไปนะครับ ถ้าเกิดติดต่อ ติดต่อไม่ได้ก็คือ
ครับ
ติดต่อโดยตรงกับเซลล์ก็ได้นะครับ
โดยตรงนะครับก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ
ครับ
เอ่อถ้าเป็น ไลน์ แอดก็จะเป็น เอ โอ ที slash ล่างนะครับ ก็เป็น ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่า
ครับผม
ดูรหัสเหมือนเข้าถึงยาก <laughs> อ่า
<laughs>
ก็เซลล์โอ๊ตเป็นคนดูแลทางแอปต้าหัวไทยแลนด์นะครับ
ครับผม
อ่า จะอยู่เป็นคนคอยสแกนลูกค้าหรือว่าอัปเดตสินค้าใหม่ๆให้
ครับ
ถ้าเกิดติดปัญหาอะไรก็สอบถามได้โดยตรงที่เบอร์ที่เขาทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ใต้ลิงก์อีกทีนึงนะครับ
ครับ ครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ
โอ้โห ขายเก่งด้วยเป็นไงตัวนี้ ก็ <laughs> ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีการสมัคร Account
อ่า วิธีการ
เอ๊ะ
เอ่อ ใช้แอป iMo Lite ดีกว่านะครับ
อ่า โอเคครับ ตอนนี้เรา add กล้องไว้ทั้งหมดแล้วสองตัว ฟังก์ชันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยว test จากตัว สี่สองหก ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลุกนะ ลุก ลุก ลุกไปเข้า เข้ากล้องฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันจับ จับ โอเค
โอเค
ไม่หนี ไม่หนีไปไหนฮะ
จะไปไหนแล้วครับ
อ่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษที่สามารถควบคุมผ่านตัวแอปตัวเดียวนะครับ เป็นแอปในมือถือ หรือว่าคนที่ใช้ ดี เอ็ม เอส เอส อยู่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่อาจจะมีบางฟังก์ชันที่ถูกตัดออกนะครับ ได้ไหมพี่ โอเคไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
โอเค เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ ว่าฟังก์ชันมันมีอะไรบ้าง เราสามารถเลือกเฉพาะการบันทึก เฉพาะการเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เฉพาะพื้นที่ที่ต้องการให้มันแจ้งเตือน เราก็สามารถตั้งค่าได้ หลักๆก็คือเป็นกล้องความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Full เอช ดี ตัวนี้จะระยะอยู่ที่ สามสิบ เมตร ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ
เปิดตรงไหนครับ
เปิดแล้วครับ
เปิดแจ้งเตือน
อ่า นั่นแหละแจ้งเตือน
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว อันนี้คือไซเรน
เอาลองบอกบอกบอกอันนี้ฟังก์ชันนี้นะ
ตัวนี้เป็นกำหนดเสียงไซเรนนะครับ เราสามารถ อ่า พูดอัปโหลดเสียงของเราเองก็ได้นะครับ เพื่อไปตั้งค่า ตั้งค่าตรงไซเรน อ่ะ เดี๋ยวผมเดินออกไปให้ดูก็ได้ นี่นะครับ เสียงแจ้งเตือนนะครับ อันนี้คือเราจะให้มันลิงก์กับไซเรนนะ เวลาแสงมันทำงานแล้วจะให้มันมันทำงานคู่กันกับตัวตัวไฟ strobe light นะครับ เมื่อมีการตรวจจับหรือแจ้งเตือนอะไรเงี้ย ไฟ strobe light ก็จะทำงานด้วย แล้วก็เสียงไซเรนจะทำงานด้วย ก็คือต้องเข้าไปเปิดตรงฟังก์ชันนี้ ส่วนตัวนี้เราให้เพิ่มกำหนดค่าเสียงที่เราจะบันทึกเป็นเสียงเราเองก็ได้ ก็พูดอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเฮ้ยอย่าเข้ามานะออกไปประมาณนี้ปุ๊บแล้วเราก็กดถูกต้อง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โหลดแป๊บนึง แล้วก็ตั้งชื่ออุปกรณ์เสียงที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ อืมแล้วเราก็เลือกใช้เสียงนี้ นี่นะครับ พอเราเลือกใช้เสียงมันก็จะเป็นเสียงที่เราอัดไว้นะครับ เวลามีการแจ้งเตือนหรือไซเรน alarm อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเสียงที่เราตั้งไว้ ถ้าเกิดเราไม่ชอบเสียงแบบเหมือนเสียงไซเรนเสียงหวออย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนเป็นเสียงอย่างอื่นก็ได้ ก็คือเข้าตั้งค่าฟังก์ชันนี้ที่ผมแนะนำไป แล้วเราค่อยกลับมาใช้อันเดิมก็ได้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนการควบคุมนะครับ อันนี้เราอาจจะตั้งค่าไว้แล้ว นี่นะครับ ไฟเราสามารถควบคุมผ่านหน้าแอปได้เลย จะเปิดหรือจะปิดเราควบคุมได้เลย แต่อันนี้เรา set auto ได้นะครับ ว่าถ้าเกิดมีการตรวจจับสิ่งผิดปกติอย่างเงี้ย เหมือนถ้าเกิดเป็นภาพนิ่งมันก็จะไม่มีการตรวจจับหรือมีแสงขึ้น แต่ถ้าเกิดมีการตรวจจับแสงก็จะขึ้น แล้วเราก็พอเราเห็นปุ๊บเราก็สามารถปิดได้ อ่า แล้วก็เสียงไซเรนเราก็เปิดได้ อ่า ถ้าเกิดเรา เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เสียงค่อนข้างดัง อ่า ถ้าเกิดเรากำลังดูกล้องอยู่เนี่ย มันมีการแจ้งเตือนสมมติมัน detect ว่าเฮ้ยมีสิ่งผิดแปลกปลอมเข้ามาในพื้นที่ที่เราเป็นพื้นที่ที่อยู่บ้านของเราเนี่ย เราก็สามารถเปิดไซเรนเพื่อเตือนให้เขาออกไปได้นะครับ ก็เท่านี้พี่แล้วพูดได้
กดพูดกดพูด
two way talk ได้พูดผ่านหน้ากล้องได้ โอเค ประมาณนี้ โอเค ได้ยินไหมครับ ออกไปนะ เออ อ่า พอเราเปิดพูดนะครับ เสียงที่เสียงเนี่ยมันจะถูกตัดไปนะครับ ฟังก์ชันเสียง ตัวนี้เป็นเสียงจากหน้ากล้องนะครับ ที่เราเปิด ฟังก์ชันลูกเล่นเยอะนะครับ เราสามารถ snap ภาพก็ได้หรือบันทึกเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ด้วยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที
เหมือนกัน
สองหก นะครับ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ หลักๆ ที่แตกต่าง สอง ตัวนี้ก็คือความจุฮาร์ดดิสก์แล้วก็ระยะอินฟราเรดตอนกลางคืนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น
มีพี เอ อาร์
อ่า มี พี เอ อาร์ ฟังก์ชันเด่นของตัวนี้จะเป็น พี เอ อาร์ ด้วย ก็คือตรวจจับความร้อนจากร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ ตัวนี้ก็ อืม นั่นแหละ เป็น ไอ พี หกสิบห้า นะครับ แนะนำให้ติดภายในบ้าน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด จะนอกบ้านก็ได้ในบ้านก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ติดภายในบ้านนะครับ เพราะว่าดีไซน์สวย แค่นั้นเอง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย ฟังก์ชันลูกเล่นก็เหมือนกัน อ่า เปิดไฟก็ได้ เป็น จะเป็นไฟแบบกระพริบนะครับ อืม ประมาณนี้ อ่า ปิดทั้งสองอย่าง อันนี้ two way talk ได้นะครับ แล้วก็เปิดเสียงได้ โอเค มีการ snap ภาพแล้วก็วิดีโอเหมือนกันนะครับ การตั้งค่าก็เหมือนกัน การตรวจจับเราจะแจ้งเตือนหรือเราเราตรวจจับเราก็เปิดที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ การแจ้งเตือน ส่วนการตรวจจับเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะตรวจจับอะไร ร่างกายมนุษย์หรือว่าอย่างอื่นเราก็ตั้งได้ นะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนก็จะประมาณนี้ เราก็เปิดลิงก์ก็ได้ เวลามีการตรวจจับ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม อันนี้ อันนี้มันจะเป็นโหมด auto นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานฟังก์ชันเนี้ย มันก็คือมันจะทำงานทันทีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นะ ไม่มีอะไรเยอะ
ไม่มีอะไรเยอะครับ ไอโม่ใช้ง่ายครับ
อืม ใช้ง่าย แต่ว่าถ้าเกิดต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะใช้งานนะครับ ซื้อกับ ซื้อกับเราก็เราจะแนะนำให้เลย ไม่ต้องไปศึกษายุ่งยากนะครับ ประมาณนี้ ใครที่มีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ผ่านหน้าไลฟ์ตอนนี้ อี พี นี้ก็ อี พี ที่สิบสองนะครับ ต่อไปเราอยากให้เราแนะนำรุ่นอะไรหรือว่าจัดโปรโมชั่นอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ได้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ วันนี้เวลาน้อยนะครับ เราก็จะไลฟ์ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็เรียวๆเลย แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเซตสี่กล้องอยู่นะครับ เป็นรุ่น เอฟ สองสอง ตัวใหม่นะครับ พี ดี นะครับ อ่า เป็นเซตสี่ราคาอยู่ที่ อ่า
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาถามนะครับทักแชทมาถาม
อ่าตัวตัว โอเค มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเซลล์
อืมไม่มีครับ งั้นแนะนำแนะนำช่องช่องการติดต่อของของของเซลจิ๊บเลยครับ ว่ามา
ก็ พอ พอมีคนสอบถามอะไรไหมครับพี่สองคนเอง ดูเหมือนจะคนกลับบ้านกันแล้วเนาะบางคนก็ลากลับปีใหม่กันแล้ว วันนี้ก็วันที่สิบแปดแล้ว เราก็ทางบริษัท Usupply ตอนนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะครับ ราคา ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ memory card สายสัญญาณของต้าหัว
พี โออี
แล้วก็ พี โอ อี แล้วก็ Power Supply นะครับ เราจัดโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนะครับ ส่วนตัว iMO เราก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราลงรายละเอียดให้ใต้คอมเมนต์ หรือว่าทำ อี พี ต่อไปเราอาจจะมาจัดโปรโมชั่นก็ได้นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ มีช่องใส่เมม ด้านหลังแล้วก็ลำโพงนะครับตัวนี้
ต้องใส่
ก็ง่ายๆ ตัวนี้เป็น fixed lens นะครับ เป็นลำโพงอยู่ที่ตัวกล้องเลย แล้วก็ตัวไมค์อยู่ที่หน้ากล้องนะครับ ช่องใส่เมมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ความจุเมมของตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ใช้คลื่นสัญญาณ สองจุดสี่ ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ส่วนแอปที่ใช้ก็จะแนะนำเป็นแอป iMo Lite นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วนตัวนี้มีอะไรเพิ่ม อ่ะ ตัวนี้มีลูกเล่นนะ มีไม้เขี่ยนะอยู่ไหนไม้
อืมเคลียร์ ไม้เคลียร์
<laughs> เออ มีไม้เขี่ยนะตัวเนี้ย
ไม้เปิดฝาไม้เปิดฝา
ส่วนมาก iMo ก็จะเป็นสินค้าที่ใช้งานง่ายนะครับ ก็คือไม่ต้องจ้างช่างหรือว่าอะไรก็ได้ เราสามารถติดติดตั้งเองได้
ไม้เปิดฝา
อ่า
อืม
ดีเนาะ น่ารัก
สบาย ไม่ต้องเก็บเมลแล้ว
ก็เปิดบินกับเราวันนี้เราแจกเสื้อ iMo นะครับ ใครสนใจนะ แจกไปงั้นแหละ
มีลูกค้าเข้ามาใหม่แล้วค่ะ
อืม ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครแชร์เข้าไป มันไม่มีอะไรแจกว่าเครื่องคิดเลขตาหัวแล้วกันเนาะ
มีของ
อืม แชร์สองกลุ่ม แชร์หน้าไลฟ์ตัวเอง แล้วก็แชร์เข้าสองกลุ่มเท่านั้นแหละ แล้วเราแล้วก็แจ้งมาในเพจเรานะครับ เดี๋ยวเราส่งของขวัญปีใหม่ไปให้ ก็ช่วยทำมาหากินนะครับ
แชร์แชร์เองเอาเองได้ครับ
เออ แชร์หน้าไลฟ์ตัวเองหนึ่ง แชร์หน้าไลฟ์ตัวเองหนึ่งแชร์ แล้วก็แชร์เข้ากลุ่มสองกลุ่มนะครับ เราแจกเครื่องคิดเลขต้าหัวให้นะครับ คนที่ไลฟ์แล้วแชร์แล้วก็ทักเข้ามาในเพจ อ่า iSmart Usupply ได้นะครับ อะไรครับเนี่ย ยังหงอยเลย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ
ครับไม่มีอะไรเยอะงั้น
อ่า เดี๋ยวเราทิ้งทิ้งช่องทางติดต่อของบริษัท
ก็ขอ
Usupply ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
เออก็ถ้าตอนนี้แอปต้าหัวไทยแลนด์ยังใช้ไม่ได้นะครับก็สามารถติดต่อเซลโอ๊ตโดยตรงได้ก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด เอ่อ add ไลน์ ไอ ดี ก็เป็น เอ โอ ที สแลช ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็มีช่องทาง ไลน์ แอดก็เป็น เอ่อ แอท Usupply นะครับ
มีจ็อบปากด้วย <laughs> แอส ไอ Usupply นะครับ
เอ่อแอท ไซน์ Usupply แล้วก็มีเป็น
เออแอส ไอ Usupply แล้วก็ Facebook นะครับ
Facebook แล้วก็จะเป็น Facebook ก็จะเป็น iSmart Usupply นะครับ
อ่า
เอ่อ เบอร์โทรติดต่อร้าน iSmart บ้านหม้อนะครับ ศูนย์ สอง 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 ห้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า แล้วก็สาขาใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ สอง สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้า
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าต่อหกอ่า
เจ็ดหก แล้วก็ Shopee นะครับ สามารถเข้าไปสั่งของกันได้นะครับ เอ่อ ก็เป็น Usupply slash official store นะครับ
Official Store
แล้วก็เข้าไปดูสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Usupply ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูซัพพลาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อ่าอันนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดสเปคสินค้าของต้าหัวและ
ครับผม ครับ
iMO ได้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของบริษัท Usupply นะครับ ก็ตามนี้โปรโมชั่นตอนนี้แอปปิดปรับปรุงนะครับ
ครับ
ก็กำลังอัปเดตข้อมูลใหม่ๆอยู่ ก็จะให้แนะนำติดต่อเข้าเข้าแอปไม่ได้ก็จะให้ติดต่อเซลโอ๊ตโดยตรงนะครับ
ครับผม
ก็ช่องทางเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ ว่าจะติดต่อยังไงเซลโอ๊ตส่วนผมไม่มีอะไรมากครับ
ครับ ครับ
telesales ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่อ่าศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อเซลจิ๊บนะครับ ก็สินค้าวันนี้ฟังก์ชันไม่มีอะไรมากก็บอกจุดเด่น มีแต่จุดเด่นนะ จุดด้อยยังไม่ค่อยมี อันนี้เป็นสินค้าใช้ภายในบ้านนะครับ indoor นะครับ
ครับ
อ่าถ้าเกิดเลือกใช้สินค้าอ่ากล้อง Wi-Fi นะครับ สองล้านพิกเซลภายในก็จะแนะนำสองรุ่นนี้ ประมาณนี้นะครับ จบคลิปเลยนะครับ อ่า โอเคสำหรับวันนี้เราก็
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อ่า แล้ว อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันทุกวันเสาร์นะครับ
ครับผม
อ่าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค